Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
ไม่ว่าจะที่แคลิฟอร์เนียหรือว่าที่แอฟริกา มีไม่กี่แห่งเท่านั้นที่ยังไม่ถูกมนุษย์รบกวน แม้กระทั่งในอุทยานคุ้มครองของซิมบับเว เรายังแตะต้องสมดุลของธรรมชาติอยู่เลยค่ะ
ทุกอย่างที่นี่เป็นของปลอมครับ ที่นี่ไม่ใช่ทุ่งหญ้า เป็นป่าโมเฟนี มีการสร้างเขื่อนเพื่อปล่อยน้ำเข้าทะเลสาบคาริบาทำให้น้ำท่วมบริเวณนี้ เมื่อทำลายป่าแล้วพยายามฟื้นฟู ส่วนใหญ่ป่าที่กลับมานั้นจะไม่ใช่พืชพื้นเมืองหลายอย่างเลย
นักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบโรค Floppy Trunk สงสัยว่าช้างที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ที่เฟอร์ทกิลอาจจะโดนพิษจากพืชต่างถิ่นต้นใดต้นหนึ่งไปก็ได้
พืชนี้เรียกว่าโบฮีเวียครับ ดูเหมือนจะเป็นตัวการหลักนะ นี่คือพิโอโทรฟา ดอกไม้สีม่วง นักวิทยาศาสตร์พบว่าบริเวณนี้เป็นที่ที่หญ้าถูกกินจนหมดได้ง่าย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีฝน สัตว์จึงหันไปหาวัชพืชที่มันไม่ใช่หญ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อป้องกันตัวไม่ให้ถูกกินมากจนเกินไป พืชจึงเพิ่มระดับพิษในตัวเอง ตอนนี้มันแค่การสงสัยยังไม่มีอะไรแน่ชัดครับ เรายังทำการวิจัย แล้วก็ไม่นานนี้ ผมมั่นใจว่าพวกเขาอาจจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นก็ได้
มันเป็นปริศนาที่ซับซ้อน คงจะต้องอาศัยเวลา เงิน และก็คนจำนวนมากในการแก้ปัญหา
บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำได้ก็คือช่วยเหลือคนอื่น สิ่งที่เราทำก็คือให้ปลอกคอวิทยุ อุปกรณ์สื่อสาร แนวคิด ห้องทดลอง เอ่อ ยา แล้วก็ให้เอ่อพวกอุปกรณ์อื่นๆด้วยเหมือนกัน
วันนี้เดฟจะช่วยคริสฟอกกินและยวนแอนเดอร์สันในการสวมปลอกคอให้ช้างป่วย
การตรวจสอบวันนี้แสดงให้เห็นว่าปัจจัยต่างๆตามแนวชายฝั่งทะเลสาบบริเวณนี้มันเกี่ยวข้องเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ เราอยากจะแน่ใจว่ามันจะจำกัดอยู่แค่นี้ เราจะต้องค้นพบให้แน่ว่าแถวนี้มันมีปัญหาอะไรบ้าง จะได้ช่วยกันแก้ไข
สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับโลกนี้ก็คือถ้าเห็นกรณีหนักมันน่าหดหู่มาก ช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาด การที่ได้เห็นมันค่อยๆอดตายไปอย่างช้าๆ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลย
เราออกเดินทางไปพร้อมกับอัลเบิร์ต ยวนและคริส ไปตามหาช้างที่ป่วยด้วยโรค Floppy Trunk Syndrome ค่ะ
อ๋ออันที่จริงนั่นพุ่มไม้แรกนะเห็นไหมด้านหลังมันน่ะแล้วก็ทางซ้ายด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ตัวแรกที่ใกล้เราที่สุดคือโรรี่ใช่ไหม แล้วก็ยังมีอีกสองตัวอยู่ตรงนั้นด้วย เจ้าตัวนี้อาการหนักครับ แต่ว่ามันเป็นผู้มาใหม่ ก็น่าจะเป็นตัวที่สมควรจะ สวมปลอกคอให้กับมัน
อืมค่ะ เพื่อจะสวมปลอกคอให้ช้างก่อนอื่นเราจะต้องทำให้มันสลบเป็นขั้นตอนที่อันตรายสำหรับช้างค่ะแล้วก็เสี่ยงมากสำหรับเราเพราะว่ามันหนักถึงสามตัน
เขากำลังใส่อีโทรฟินในหลอด มันเป็นยาเหมือนกัญชานั่นแหละแต่ว่ามันแรงกว่าจะทำให้สัตว์หมดสติผ่อนคลายไม่สนใจสิ่งแวดล้อมและก็ความเจ็บอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะนะ
มันจะเจ็บไหมคะ
คือความเสี่ยงมันมีอยู่เสมอนะ เราก็ต้องเข้าใจในตรงจุดนี้
หนังช้างหนา หนึ่งถึงสอง นิ้ว นั่นหมายถึงคุณต้องการเข็มยาวๆแล้วก็ปืนยิงที่แรงพอ แต่สัตวแพทย์สัตว์ป่าเหล่านี้เชี่ยวชาญในการแพทย์ภาคสนามมากค่ะพวกเขารู้วิธีจับที่ดีที่สุดสำหรับสัตว์หลายชนิดที่ต้องการความช่วยเหลือบางครั้งพวกเขาอาจจะต่อสู้กับอุปสรรคยาวนานในการช่วยเหลือสัตว์ แต่เท่าที่ฉันได้เรียนรู้มันสำคัญต่อการช่วยเหลือสัตว์ทุกแห่งเลย เดฟเริ่มต้นจากทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียใต้ทำงานกับแกะบิ๊กฮอร์น ที่ทะเลทรายอันซาโบเรโกไม่ไกลจากชุมชนรีสอร์ทที่ปาล์มสปริงเท่าไหร่นักประชากรแกะบิ๊กฮอร์นกำลังต่อสู้กับการสูญพันธุ์เหมือนกัน ฉันพบว่าปัญหาของแกะเริ่มหลังจากการตื่นทองแคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เมื่อหลายพันตัวถูกคนงานเหมืองสังหารเอาเนื้อและหนัง เป็นจุดเริ่มต้นของการทำร้ายแกะบิ๊กฮอร์นและที่อยู่ของมันค่ะ แต่สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดก็คือการนำปศุสัตว์เข้ามา พวกมันนำเอาโรคร้ายที่ทำให้ประชากรบิ๊กฮอร์นซึ่งไม่เคยพบโรคเหล่านี้ลดน้อยลงไปอีก และที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นดินแดนของบิ๊กฮอร์นซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลทรายเปิดกว้างกลายเป็นที่พักอาศัยชั้นดีไปซะแล้ว รีสอร์ทและสนามกอล์ฟปกคลุมทะเลทรายด้วยอัตราที่รวดเร็วทำให้สีเขียวกลายเป็นศัตรูร้ายกาจของแกะ อันที่จริงที่ปาล์มสปริงมีสนามกอล์ฟมากกว่าจำนวนแกะบิ๊กฮอร์นซะอีก ที่นี่มีหนึ่งร้อยสนามในขณะที่แกะมีเพียงหกสิบห้าตัว แผ่นดินเล็กๆที่เหลือให้แกะป่ากำลังจะถูกยึดครองบ้านเรือนและสนามกอล์ฟรุกล้ำทะเลทรายซึ่งเป็นที่อยู่ของแกะและสัตว์อื่นๆ ท่ามกลางภัยที่คุกคามนั้น เดฟต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของแกะ ปีละครั้ง กรมสัตว์และปลาของแคลิฟอร์เนียจะทุ่มเทเต็มที่ในการตรวจสอบแกะเหล่านี้ บิ๊กฮอร์นที่รอดหลายสิบตัวถูกจับมาเพื่อตรวจสอบ ทำตัวอย่าง ติดป้ายและสวมปลอกคอค่ะ มันเสี่ยงมากค่ะ ที่อยู่ของแกะอยู่ในถิ่นทุรกันดารและคาดเดาทิศทางลมไม่ได้ การทำงานจากเฮลิคอปเตอร์จึงเป็นเรื่องอันตราย
มันเป็นงานอันตรายครับ เพราะว่าอันตรายมากที่ต้องบินต่ำในทะเลทรายไล่ล่าสัตว์ เพื่อนผมสี่คนทำงานแบบนั้นแล้วก็ตายไปแล้ว แต่เราทุกคนจริงจังกับมันมาก ในแง่ของผลกระทบต่อสัตว์ ผลกระทบต่อเรา และก็ผลกระทบต่ออายุขัยของเราด้วย
นักบินสตีฟ เดอะเฮซัสเป็นคนเก่งคนหนึ่งเขาเรียนการบินมาจากเวียดนาม
ออสตีฟผมเห็นสองตัวอยู่ด้านหลังก้อนหินที่อยู่หลังเรานะ เราเพิ่งบินผ่านมันไปอะ สีขาวๆบนก้อนหินนั่นใช่ไหม นั่นไงหลังสันเขาเห็นไหม อ่าใช่ไหม อ่าลุงเดฟมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่าใช่ใช่
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้
เอาล่ะสตีฟปืนพร้อมนะ
เมื่อการล่าเริ่มขึ้น ทีมงานมีเวลาไม่ถึง ห้า นาทีในการจับตัว ไม่เช่นนั้น อุณหภูมิในร่างกายของมันจะขึ้นสูง และชีวิตอยู่ในอันตรายจะต้องล้มเลิกการล่า
เอาละได้แล้วจับมันได้แล้วเอาถุงมาเลย ได้ตัวแล้ว
เดฟและบ๊อบทีเกิลผู้เชี่ยวชาญการจับรุดไปที่สัตว์เพื่อดูว่ามันสบายดีหรือเปล่า เพื่อจะให้มันสงบพวกเขาจะต้องผูกตาและมัดขาไว้ด้วยกัน
ผมถูกกัดเตะตีและก็กระทบกระดูกหักด้วย ผู้ป่วยเนี่ยชอบทำร้ายผม เวลาที่พวกมันมองไม่เห็นพวกมันก็จะสงบลงดิ้นรนน้อยลงแล้วก็อุณหภูมิก็จะไม่สูงเท่าที่ควร และพวกมันก็จะเครียดน้อยลงเยอะเลยนั่นจะเป็นวิธีที่ดีกว่าเร็วแล้วก็ได้ผลด้วย เป็นวิธีที่ ดีที่สุดที่เราใช้ในการจับพวกมัน
บ๊อบและเดฟเตรียมแกะเพื่อการขนย้ายไปยังห้องทดลองเคลื่อนที่ที่เบสแคมป์ เป็นการบินที่สั้นค่ะ แต่ว่าสำคัญมาก พวกเขาจะต้องทำงานอย่างรวดเร็ว พวกเขาจะต้องตรวจสอบอุณหภูมิว่าแกะร้อนเกินไปหรือเปล่า และก็เช่นเดียวกับนากที่จับมาได้ จะต้องมีการทดสอบมาตรฐานดูว่าสัตว์ตัวนี้พบปรสิตหรือว่ามีโรคร้ายหรือเปล่า และพวกเขาก็ยังวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ของแกะ เพื่อดูว่ามันมีปัญหาพันธุกรรมในประชากรหรือไม่ พวกเขาจะติดปลอกคอวิทยุและติดป้าย ขณะที่งานในห้องทดลองภาคสนามดำเนินไป เดฟและบ๊อบจะเก็บตัวอย่างจากสัตว์ที่จับมาด้วย
หายใจที่ สามสิบหก หัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบ
มันคุกเข่านานทีเดียว ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ป่วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืมอืมตามันบอดนะสิ ดวงตาไม่ทำงานเลย
ตาขวามันเนี่ย
อ๋อใช่ ตาขวา
อืม
กะโหลกร้าวแล้วก็หดลงนะ ที่เบ้าตาก็มีแผลด้วย แล้วก็มันยังมีโอ้โหดูสิ มีฝีหนองใต้ตาด้วยนะเห็นไหม แผลเรื้อรังเลยทีเดียวนะเนี่ย เห็นได้ชัดว่ามันอยู่บนหน้าของเจ้านี่มานานแล้วครับ เป็นแผลที่ใต้ตาอยู่ตรงฐานของฟันกรามซี่สุดท้าย ถ้ามันอยู่ในสวนสัตว์หรือว่า เอ่อเป็นสัตว์เลี้ยง คงจะต้องนำไปผ่าตัดอย่างเรียกว่าอย่างยาวเลยล่ะ เปิดแผลดึงฟันแล้วก็ เอ่อทำการเจาะหนองออกมา แต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้ นอกจากช่วยเจาะหนองแล้วก็ดูว่ามันเกิดจากอะไร ผมว่าน่าจะ ปล่อยมันไปดีกว่านะเนี่ย เอ่อสัตว์หลายตัวมีบาดแผลครับ แผลเก่า แผลติดเชื้อ สิ่งที่คงไม่หายแน่ ถ้าไม่มีการแทรกแซงกันขนาดใหญ่ และสำหรับการรักษาสัตว์ป่าโดยทั่วไป เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งมากนัก นอกจากว่าเพื่อช่วยชีวิต อ่าไป ไปได้แล้ว ไปเลย ไปเลย
กลับมาที่ห้องทดลองเคลื่อนที่ งานของเจ้าบิ๊กฮอร์นเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ ขวดน้ำจะช่วยให้มันเย็นลง และมันก็พร้อมแล้วสำหรับการปล่อยตัว
เราทำหลายอย่างที่เจ็บปวดเลยครับ แต่ว่าในระยะยาวมันก็ดีสำหรับความเป็นอยู่ของสัตว์ และบางทีงานของเราก็คือการสร้างความเจ็บปวดในระดับหนึ่งในระยะยาว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของสัตว์พวกนี้
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
กลับมาที่แอฟริกาค่ะ เรากำลังจะยิงยาสลบใส่ช้างป่วย ฉันเครียดมากนะคะ ช้างตัวใหญ่และก็สวยงาม แต่ว่าเราจะต้องวางยามัน
Plunge it down.
ตอนนี้มันมึนแล้วใช่ไหมคะ มันรู้สึกตัวไหมคะ
เออคงอีกสักสองสามนาทีนะ จะต้องรอให้มันวิ่งเข้ากระแสเลือดก่อน แล้วก็ค่อยไปที่สมอง ก็คงใช้เวลา สี่ถึงห้า นาทีก่อนที่มันจะเริ่มรู้สึก
เวลาที่มันรู้สึกถึงฤทธิ์ยา มันจะทรงตัว คืออันที่จริงแล้ว มันจะไม่ทรุดลงเหมือนเวลาที่รู้ตัว แต่ว่ายาที่ใช้กับมันก็แรงทีเดียว จะเห็นว่ามันเอนตัวไปมา แล้วก็คงจะล้มลงในอีกไม่ช้าเนี่ย ตอนนี้มันยังขืนตัวอยู่ เอาละ เอ่อ สี่นาทีสามสิบเก้าและสามสิบวินาที นั่นไงมาล้มแล้ว
อ่า
ไปเลย
เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งมันสลบไปนานเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็ยิ่งมีมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องจับช้างนอนตะแคงสำคัญมากนะคะที่จะต้องระวังไม่ให้ตัวมันทับงวง เราต้องสอดไม้ไปที่ปลายงวงเพื่อช่วยเปิดทางหายใจให้มัน เพราะว่าหัวช้างอย่างเดียวก็หนักถึง หนึ่งพัน ปอนด์แล้วค่ะ เดฟและอันเบิร์ตจึงต้องขุดรูใต้ตัวมันเพื่อสวมปลอกคอดาวเทียม ในขณะเดียวกันฉันก็ได้ช่วยคริสตัดตัวอย่างจากงวง ตัวอย่างของกล้ามเนื้อที่เสียหาย แล้วก็เนื้อเยื่อประสาทที่ได้รับผลจาก Floppy Trunk Syndrome ที่จะใช้สำหรับการวิเคราะห์ต่อไป ฉันอยากทำงานอย่างใกล้ชิดกับสัตว์ป่ามานานแล้วล่ะค่ะ ฉันว่านี่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ทุกอย่างของสัตว์ตัวนี้มันน่าทึ่งมากจริงๆ วิเศษจริงๆนะคะที่ได้มาอยู่กับสัตว์สวยงามแบบนี้
โอ้โห มันจะสวมได้ไหมเนี่ย ยังต้องการอีกสักสี่นิ้วนะผมว่า
ถ้ามันสลบนานเกินไป น้ำหนักของมันอาจจะกดทับอวัยวะสำคัญ ยวนกับฉันทำงานอย่างรวดเร็วค่ะ เราเก็บตัวอย่างเลือดจากเส้นเลือดดำที่หูช้าง
อ่าปล่อยแรงกดได้มาวางนิ้วลงไปนะ
ค่ะได้ค่ะ ฉันกลัวว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ คริสทำงานกับงวงช้างจนเสร็จแล้ว แต่ว่าปลอกคอดาวเทียมก็ยังติดไม่ได้ สัตวแพทย์กังวลว่าเราใช้เวลามากเกินไปหรือเปล่า
อ่าอยู่ตรงกลางหรือยัง พยายามเอาเข้าตรงกลางนะ ผมจะจัดอันนี้เอง อืม มันใช้เวลานานกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะเนี่ย
แต่ในที่สุดก็สวมปลอกคอได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องปลุกช้างแล้วค่ะ คริสฉีดยาเพื่อต้านยาสลบ น่าจะใช้เวลาออกฤทธิ์ราวๆ หนึ่งถึงสอง นาที
ถ้าปลุกมันไม่ได้เนี่ย เรามีปัญหาแน่เลย
ห้านาทีแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการตอบสนองเลย ยวนกับคริสเฝ้ารอ แล้วก็กังวลมาก ฉันก็กังวลเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันไม่ยอมตื่นเร็วเหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้ มันไม่ฟื้นอย่างที่เราคิดค่ะ ไม่รู้ว่ายาไม่พอหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรผิดปกติอย่างอื่น แต่ว่าคงจะต้องหาให้เจอ
ปกติเวลาที่มันนอนนานขนาดนี้ การหายใจจะแผ่วลงจนมันไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย
โอ้ ไม่นะคะ ช้างไม่ยอมตอบสนองค่ะ มันอาจจะตายก็ได้ เราจึงต้องลงมือโดยเด็ดขาด เราจะพยายามดึงมันขึ้นมา อ่ะ เร็ว ลุกขึ้นสิ อุ๊บ อุ๊บน่า ความพยายามของเราล้มเหลวค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าช้างตื่นแล้ว แต่ว่ามันไม่ยอมลุก ช้างที่อยู่ใกล้ๆรู้ว่ามีอะไรผิดปกติ ช้างจะสื่อสารกันผ่านคลื่นเสียงที่ต่ำจนมนุษย์ไม่ได้ยิน สัตวแพทย์หวังว่าช้างพวกนี้จะกระตุ้นให้เจ้าตัวที่นอนอยู่นั้นลุกขึ้น แต่ท่าทางพวกมันไม่สบายใจ ช้างป่วยก็ยังนอนอยู่ ทั้งเชือก ทั้งกลิ่นของเราทำให้พวกมันล่าถอยไป เราพยายามครั้งสุดท้ายที่จะกระตุ้นให้เจ้าช้างลุกขึ้น ถ้าเราทำไม่ได้ผล มันอาจจะถึงตายก็ได้
มีหลายอย่างที่ผิดพลาดกับยาสลบ เอ่อ ยาอาจจะแรงไปสำหรับมัน สัตว์บางตัวไวกว่าสัตว์อื่น ใช้แค่ปริมาณปกติ แต่ว่ามันอาจจะหายใจลำบากผ่านงวงที่เป็นโรค อาจไม่ได้รับออกซิเจนมากพอ และก็สลบไปพักใหญ่ มันนอนนานกว่าที่เราคิด เพราะว่าผมสวมปลอกคอลำบาก แล้วก็ยังตัดชิ้นเนื้อลำบาก ใช้เวลานานกว่า สี่สิบ นาที เราไม่อยากให้มันนอนนานกว่านั้น แต่ว่าเราก็ใช้ไปถึง ห้าสิบ นาที เมื่อเราสวมปลอกคอสำเร็จแล้วก็แก้ไขมัน หลายอย่างเกิดขึ้นได้ โอกาสที่มันจะยืนขึ้นมีน้อยกว่าร้อยละสิบ ผมว่าทุกคนก็รู้สึกว่าได้ทำทุกอย่าง พยายามทุกทางแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ยอมยืนขึ้นนะ <laughs> เห็นไหมนะ
ฉันไม่อยากเชื่อสายตากับภาพที่เห็นเลยล่ะค่ะ สัตว์ตัวนี้องอาจอย่างที่สุด ในที่สุดมันก็ยอมยืนขึ้นแล้วก็เดินต่อไป ฉันจำได้ว่ามนุษย์เรามีผลต่อสัตว์อื่นทุกอย่างและทุกทางจากสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก และถ้ามีคนที่ทุ่มเทอย่างเดฟคอยอยู่เพื่อปกป้องพวกมัน พวกมันก็มีอนาคตเช่นกัน
เวลาคุณสาบานในฐานะสัตวแพทย์ที่จะช่วยบำบัดทุกข์ให้สัตว์ และพยายามเข้าใจปัญหาสุขภาพของพวกมัน คุณจะรู้สึกถึงภาระหน้าที่ที่จะต้องทำทุกอย่างที่ทำได้ ผมคิดว่าผมเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ ผมคงทำอย่างอื่นไม่ได้
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม